เจ้าให้มันทั้งใจ ทันทีก็รู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาฮักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะฮักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน โอ้หันมาแนมกัน หลงฮัก คงบ่มีใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะช่อง NW Real Estate 78 ของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงแล้วนะคะพี่นัท
ว้าว
วันนี้นะคะแบบจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเนื้อที่ 4 ไร่นะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัด Nakhon Ratchasima ค่ะ
ครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ เส้นทร290นะครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าช่วงบ้านโคกแขวนนะครับผม
ค่ะ ก็คือจะเป็นช่วงที่อยู่ในส่วนของตำบลพันดุงแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผม
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับรถใต้สะพานใช่ไหมคะ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินสวยๆแปลงนี้ค่ะ
ใช่ครับผม ตอนนี้นะครับเราผ่านปากทางเข้าบ้านพลกรังไปแล้วนะครับ ซึ่งพลกรังเนี่ยเราก็ปิดการขายไปแล้ว1แปลงใช่ไหมคะน้องแมม
ค่ะ ใช่ค่ะ แปลงที่ดินพลกรังนะคะ เราเคยขายไปแล้ว แปลงนั้นจะเนื้อที่ 1 ไร่ 1 ตารางวา บ้านบุขี้ตุ่น
บุ ขี้ตุ่น <laughs> จำได้เลยใช่ไหมคะน้องแมม
ชื่อบ้านน่ารักมากใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ เนื้อที่กำลังพอดิบพอดีเลยก็คือ 4 ไร่นะคะ จะเป็นลักษณะที่ดินก็คือเป็นที่ไร่ปลูกมันสำปะหลังนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับเราถึงสะพานต่างระดับนะครับ ตรงแยกบ้านโคกแขวนแล้วนะครับ เมื่อถึงจุดนี้นะครับน้องแมมให้เตรียมชิดซ้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานต่างระดับบ้านโคกแขวนนะครับ มุ่งหน้าสู่ ชุมชนบ้านโคกแขวนกันค่ะ
อ๋อค่ะและแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมขาเนื้อที่4ไร่ที่แหม่มแจ้งไปอยู่ใกล้กับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะคะจากจุดนี้นะคะเพียง 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ว้าวใกล้มากเลยนะคะน้องแมม
อา ซึ่งใกล้มากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นแปลงที่น่าซื้อมากด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีโฉนดครุฑแดงนะคะนส4จนะคะพร้อมโอนเลยนะคะลักษณะที่ดินเป็นไร่มันสำปะหลังและแปลงข้างเคียงนะคะก็จะมีปลูกมันสำปะหลังนะคะปลูกอ้อยนะคะอันนี้จากรูปแปลงที่เจ้าของเคยส่งมาให้เราดูแล้วแต่วันนี้เราจะต้องพาคุณผู้ชมนะคะไปพิสูจน์นะคะว่าบริเวณข้างเคียงเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับน้องแหม่มเมื่อเราลอดสะพานต่างระดับบ้านโคกแขวนมาแล้วนะครับก็มุ่งตรงสู่ถนนบ้านโคกแขวนเลยนะครับ
ค่ะห่างจากจุดนี้เพียงประมาณ 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นเองใช่ไหมคะพี่นัทคะ
ใช่ครับใกล้มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็จากที่เราดูพิกัดแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ชุมชนมากๆเลยนะคะแต่วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะจากช่อง NW Real Estate 78 จะต้องพาคุณผู้ชมนะคะไปพิสูจน์พร้อมๆกันนะคะว่าทำเลของที่ดินแปลงนี้และขายราคาถูกแบบนี้นะคะน่าสนใจน่าซื้อน่าลงทุนหรือเปล่านะคะ
ว้าวแค่พิกัดทำเลนะครับก็ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับคอนกรีตอย่างดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแปลงนี้ติดถนนสาธารณะคอนกรีตอย่างดีเลยนะคะและมีน้ำมีไฟฟ้านะคะก็คืออยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะคะพี่นัทสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะอากาศดีมากๆนะคะเพราะว่าเขาจะแวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะพี่นัทรู้ไหมคะว่ามีต้นไม้อะไรมากที่สุดอยู่แถวนั้น
ช่วงนี้นะครับทำการเกษตรนะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อเป็นมันสำปะหลังอะฮะ
อ้อยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็คือแปลงนี้นะคะเขาจะเน้นการปลูกมันสำปะหลังนะคะแล้วก็แปลงข้างเคียงก็จะมีปลูกอ้อยนะคะเพราะว่าสำหรับตรงเนี้ยจะเป็นที่ไร่ค่ะ
ใช่ครับเมื่อถึงจุดนี้นะครับก็เลี้ยวทางซ้ายนะครับเพื่อมุ่งตรงสู่ถนนนะครับบึงบ้านบึงอ้อนั่นเองใช่ไหมครับน้องแมม
ค่ะ ใช่ค่ะเรากำลังจะไปบ้านโนนตาลใหญ่หมู่ที่8นะคะพี่นัท
ใช่ครับ
ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะจะเป็นถนนเส้นรองจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาเส้น290นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ดูธรรมชาติมากๆนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับขายราคาถูกมากๆนะครับ
ใช
ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา
่ ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลทางขึ้นทางลงมอเตอร์เวย์นะครับ M6
ใช่ค่ะ
ตรงด่านขามทะเลสอด้วยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะแปลงนี้นะคะก็จะมีน้ำมีไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะพี่นัท
ใช่ครับมีน้ำมีไฟฟ้านะครับ
ค่ะเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีค่ะ
แล้ว อันนี้ว้าวเลยเป็นถน่นคอนกรีตเลย
ใช ต้องบอกว่าว้าวจริงๆค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับแปลงที่ดินนะครับทำการเกษตรนะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับ ดินดีด้วยนะครับน้องแหม่มตรงนี้นะครับเป็นที่ไร่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเป็นวิวเขาเรียกว่าวิวเนินนะครับมอง่
ใช
ได้รอบ360องศาเลยนะครับผม
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้จะผ่านบ้านหลังสีส้มนะคะ บ้านสไตล์โมเดิร์นด้านซ้ายมือนะคะ และเราก็ตรงต่อไปอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะครับจากจุดนี้ถึงแปลงที่ดินนะครับก็ไม่ถึงกิโลแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็วิ่งตรงไปเลยนะครับน้องแหม่มเห็นไหมครับว่าเป็นถนนดีเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ เงียบสงบจริงๆนะครับน้องแหม่มตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะครับใครต้องการนะครับที่ดินนะครับแปลงสวยๆติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับคอนกรีตอย่างดีเลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ
หน้า
กว้างขวางมาก
ใช่ครับหน้ากว้างด้วยนะครับผม แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกมากๆนะครับ
ใช่
ถ้าท่าน ลูกค้าท่านใดนะครับต้องการที่ดินแปลงนี้ก็โทรหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือจะแอดไลน์
ค่ะ
ID มาพูดคุยกันก็ได้นะครับที่เบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0638412188 นะครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ถนนเส้นรองจากถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะคะ ซึ่งถนนเส้นรองนี้จะเป็นถนนที่เข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแปลงที่ดินเราผ่านบ้านโนนตาลใหญ่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ผ่านป้ายบ้านโนนตาลใหญ่ซ้ายมือนะคะ
ใช่ครับก็เป็นชุมชนบ้านโนนตาลใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
พอถึงจุดนี้นะครับน้องแอม
ค่ะ เลยบ้านหลังสีเขียวค่ะ
ให้ ใช่ครับให้เลี้ยวมาทางขวานะครับผม
พอถึงจุดนี้ให้เลี้ยวมาทางขวาซึ่งจะเป็นป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้านโนนตาลใหญ่หมู่ 8 นะคะ
8 นะครับ
และเราก็ตรงต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้เราจะตรงต่อไปได้เลยค่ะ
ใช่ครับก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับในชุมชนบ้านโนนตาลใหญ่นะครับผม ก็ มีเพื่อนบ้านนะครับแน่นอนเลยนะครับพอถึงจุดนี้นะครับก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราวิ่งตรงต่อไปนะครับอยู่ในเขตชุมชนบ้านโนนตาลใหญ่นะครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดิน4ไร่นะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ที่บ้านโนนตาลใหญ่หมู่ 8 นะคะ ตำบลพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ
ใช่ครับ
ผ่านบ้านโคนเนาะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมีเพื่อนบ้าน แล้วก็ ที่เราเห็นฝั่งนู้นเลยนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ดินนะคะจะอยู่ห่างจากนี้แค่ไม่กี่ร้อยเมตร เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับโอ้โหวิวสวยมากๆถนนกว้างมากนะครับผม
โอ้ถนนดีมาก ใช่ค่ะโอ้ถนนกว้างขวางมากๆเลยนะคะพี่นัทและเป็นคอนกรีตอย่างดีวิวสวยมากๆเลยด้วยค่ะ
ใช่ครับผม โอ้สวยมากๆเป็นเนินเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
อากาศดีมากๆนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ใกล้ถึงหรือยั่งคะพี่นัท
นี น้องแหม่มครับถึงแล้วครับที่ดินนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่เองนะครั
อ๋ออยู่ซ้ายมือเลยใช่ไหมคะ
บใช่ครับ
ตรงไหนคะพี่นัทคะแปลงนู้นเลยที่เป็นมันสำปะหลังสีเขียวๆใช่ไหมคะตรงนี้โอเค
นี่ครับผม ใช่ครับผม เดี๋ยวเราลงไปชมที่ดินกันเลยนะครับ
ค่ะโอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะช่อง NW Real Estate 78 นะคะ เราอยู่กันที่บ้านโนนตาลใหญ่นะคะตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอ จังหวัด Nakhon Ratchasima นะคะ บ้านโนนตาลใหญ่นะคะ เมื่อกี้พี่นัทดูป้ายก็คือหมู่ 8 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้แหม่มพามาชมที่ดิน 4 ไร่นะคะ เนื้อที่ 4 ไร่นะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
รถมาพอดี
ติดถนนคอนกรีตด้วยนะคะน้องแมม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะพอดีรถสวนมาพอดีนะคะ เราต้องหลบนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้เลย
ว้าว
ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าของปลูกมันสำปะหลังเอาไว้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือหน้ากว้างแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ 50 เมตรโดยประมาณ แล้วก็
โอ้โหใหญ่เลยนะครับน้องแมม
หันหน้า ใช่ค่ะ หันหน้ามาทางทิศตะวันออกด้วยนะคะพี่นัทติดถนนสาธารณประโยชน์ที่เป็นคอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ แปลงนี้สวยมากๆเลย เมื่อสักครู่นี้ที่เราเข้ามานะคะพี่นัทเราก็ก้ำกึ่งใช่ไหมคะว่าเอ๊ะจะเป็นแบบ หินคุกหรือว่าเป็นคอนกรีตนะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะจะเป็นหมู่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะเป็นชุมชนโนนตาลใหญ่นะคะเนี่ยค่ะจะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกับเรา นั่นหมายความว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยต่อไฟฟ้าได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไฟฟ้าน้ำประปาสามารถขยายมาทางแปลงนี้ได้ เดี๋ยวแหม่มพามาดูขอบเขตโดยประมาณนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นัทเป็นช่วงที่เขาปลูกมันใช่ปลูกมันสำปะหลัง
หน้ามันนะครับ
แล้วก็จะเป็นแบบที่ไร่นะคะ ดินดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนด้วยนะคะน้องแหม่มก็เลยเขียวขจีเลยนะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วอ๋อ
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับมีความพิเศษคือหน้ากว้างติดถนนนะครับแล้วก็ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมือง
ค่ะ ใช่
Nakhon Ratchasima เส้น 290ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้ถนนวงแหวน 290 เพียง 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่นัทคะเมื่อสักครู่นี้จากไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวแจ้งคุณผู้ชมก่อนเพราะว่าหากคุณผู้ชมได้ดูไลฟ์สดของเราใช่ไหมคะ
ครับ
และมาเจอคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะที่เมื่อสักครู่นี้เราไม่สามารถมาทางนี้ได้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วจะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินเนี้ยประมาณแค่200 เมตรเท่านั้นเองนะคะซึ่งก็เป็นสระ
ใช่ครับตรงนั้นเองนะครับที่เราเข้ามาทางถ้าใครดูไลฟ์สดนะครับตรงนั้นเองครับ <chuckles>
ใช่ <laughs> ใช่อยู่ใกล้ๆนี่เองซึ่งตอนแรกเนี่ยที่แบบบอกว่าอุ๊ยมันแบบว่าชันเกินไปนะคะเหมือนแบบเราจะขึ้นเขาภูทับเบิกเลยแล้วคราวนี้พี่นัทนะคะเขาก็เลยเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบในการที่เดินทางนะคะว่า เขาเรียกว่าอะไรเรามีหลายเส้นทางนะคะที่เราจะมาที่ดินแปลงนี้ฉะนั้นเนี่ยค่ะแปลงนี้เนี่ยค่ะที่ทางที่เรามาก็คือตรงวิวต้นตาลใช่ตรงวิวต้นตาลแล้วเราเข้ามาเนี่ยถนนเรียบๆกับสระน้ำนะคะแล้วเราไม่สามารถขึ้นเนินตรงนี้ได้นะคะแต่เราก็ใช้ถนนเส้นนี้นะคะก็คือมาทางบ้านโนนตาลใหญ่เลย
ใช่ครับ ตรงนั้นเอง <chuckles> สระน้ำครับ ใช่ครับ พอมาถึงเส้นนี้ว้าวทันทีเลยนะคะ
ใช่โอ้ยสะดวกสบายมากนะคะ
โอ้โหดูนะครับ
ก็คือมาใกล้ๆเอง
ใกล้เลยแล้วก็เป็นคอนกรีตนะครับ
ใช่ค่ะ
วิวธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม
ใช่แล้วสวยมากๆเนี่ยค่ะคือถนนก็กว้างขวางด้วยนะคะพี่นัทแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนี้แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นทางเข้าที่เราเข้ามาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะคะ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะหน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์เนี่ย สำหรับฝั่งทิศตะวันออกนะคะประมาณ50เมตรเนี่ยค่ะหน้ากว้างประมาณ 50เมตร
ตรงนี้นะครับ
ค่ะและมีความลึกนะคะโดยประมาณ44เมตรนะคะ สำหรับส่วนด้านขวามือนะคะด้านขวามือกับด้านซ้ายมือเนี่ยความลึกประมาณ100กว่าเมตรนะคะอันนี้เป็นแบบประมาณการใช่เดี๋
ประมาณการนะครับผม
ยวคุณผู้ชมสามารถที่จะมาชมที่ดินของจริงได้นะคะแล้วก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะพร้อมโอนเลยนะคะและราคาเราขายถูกมากๆนะคะเป็นราคาที่สะดวกสบายแล้วเพราะว่ามีถนนคอนกรีตมีไฟฟ้านะคะแล้วก็ต่อขยายน้ำประปาได้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเราเหมือนเขาปลูกอ้อยไหมคะพี่นัทเยื้องๆกัน
ใช่ค่ะเหมือนเป็นที่ไร่นะครับมีอ้อยกับมันสำปะหลังนะครับผม
ค่ะ ใช่
ส่วนทางด้านนี้น่าจะเป็นอ้อยใช่ไหมคะน้องแหม่มตรงนี้อ้อยนะครับเพื่อนบ้านปลูกอ้อย
ใช่ตรงนั้นเป็นอ้อยค่ะพี่นัท เยื้องๆกันเนี่ยเป็นแปลงอ้อยส่วนแปลงนี้ไม่รู้น่าจะเป็นมันสำปะหลังนะคะเขาน่าจะเตรียมที่จะปลูกส่วนด้านนี้ที่เป็นแปลงที่เราขายก็คือเป็นมันสำปะหลังแบบนี้เลย
นี่ครับมันสำปะหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกมะม่วงเปล่าคะน้องแหม่มไม่แน่ใจนะครับ <chuckles>
เหมือนจะใช่นะคะพี่นัท
เหมือนมะม่วงนะครับมีมะม่วงด้วย
เหมือนจะใช่นะคะ เหมือนจะปลูกมะม่วงเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็หากลูกค้าเนี่ยสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะสามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะที่เบอร์ 0638412188 นะคะหรือว่าแอดไลน์ ID 0638412188 ได้เลยนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 ก็คือช่องนี้เลยนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ ที่ได้รับชมคลิปของเราแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหม่มด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับน้องแหม่มขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนมาถึงณช่วงเวลานี้นะครับหากสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรหาน้องแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เจ้าฮักไผก็เสียใจคือเก่า หลงฮักคนที่เขาบ่ฮู้สา เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ ก็มีแต่อ้ายล่ะที่คอยเอาใจอ้ายล่ะที่คอย take care เจ้าทุกอย่าง และก็บ่เคยจะห่างไกล ให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสียใจ เพียงอยากให้ลืมเขาคนคนนั้น คนที่เฮ็ดให้เจ้าเจ็บซ้ำ อยากให้ลืมเรื่องในวันนั้น ที่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา ถ้าคบกับอ้ายขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ มาฮักกับอ้ายคนนี้ จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะฮักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะแต่เจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย แค่อยากให้เจ้าใส่ใจได้แต่มองได้ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะแต่เจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา